มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เฟี้ยวฟ้าวถูกลอตเตอรี่ 95 ใบค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผลสลากกินแบ่งประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 รางวัลที่ 1 นะคะ รางวัลละ 6 ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ 819068 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล เลขที่ออกก็คือ 979 และ 591 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล เลขที่ออกก็คือ 419 และ 547 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัลนะคะ เลขที่ออกก็คือ 36 ค่ะ ล่าสุดนะคะ เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ได้ระบุว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ข้าพเจ้าเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ได้สร้างปู่ย่าพญานาคเสร็จสำเร็จแล้ว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา ประทานพรให้ถูกลอตเตอรี่ทั้งหมดเลขท้าย 36 90 ใบ เลขหน้า 979 5 ใบ อิมเตรียมทำพิธีบวงสรวงพญานาค วันที่ 16 มกราคม ตรงกับวันไหว้ครู ฤกษ์อัญเชิญปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาขึ้นบัลลังก์พญานาค ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ